สวัสดีครับ ยามเย็นก่อนมืดวันนี้พามาชมครับ Isuzu mu-7 นะครับ อัปเกรดนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใหม่นะครับ เป็น LED นะฮะ ตัวนี้เรียกว่า Bi-LED นะครับ สว่างกว่า 20 เท่าเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างนะครับทำการเปิดนะฮะ ไฟจะออกจากลูกแก้วแบบนี้นะฮะ ยกเลิกไฟสูงเดิมนะครับ ซึ่งเป็นแสงนะครับ เป็นแสงฮาโลเจนสีส้มๆนะฮะ ให้มาอยู่ในหลอดนี้หลอดเดียวเลยนะครับ เปิดไฟหรี่อีกทีฮะ อ๋อไฟหรี่อยู่ข้างล่างแล้วนะฮะเห็นไหมไฟหรี่อัปเกรดจากหลอดธรรมดานะครับ เป็นหลอด LED แล้วนะครับ เป็นแสงสีขาว เปิดไฟหน้า ไฟหน้าออกจากลูกแก้วสูงต่ำอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดไฟสูงฮะ นี่ฮะ ม่าน cut off แบบนี้เลย โอเค มาดูฮะ มาดูในเครื่องตั้งไฟนะครับ เช็คค่าลำแสงไฟด้วย 6,000 Kelvin Color ถูกต้องตามกฎหมายสว่างกว่า 20 เท่าของเดิมมีมาประมาณ 12 นะครับ อันนี้พอเวลาเราเปิดแล้วขึ้นมา100กว่าเลยนะครับ แบบนี้ฮะ ทั้งสองข้างนะครับ เส้น cut off สวยงามนะครับ มาดูฮะ ตัวนี้ฮะ เส้น cut off นะครับเดี๋ยวดูเส้น cut off สวยๆแบบนี้ฮะ เดี๋ยวผมดันไปให้สุดแล้วกันเดี๋ยวจะให้ดูกำแพงนะครับ ว่ากำแพงเส้นรอยต่อเป็นยังไงนะครับ เห็นเส้นรอยต่อที่กำแพงฮะ นี่ฮะ จะเป็นแสงสีขาวนวล 6,000 Kelvin Color นะฮะ หรือบางคนเรียก 6,000 ลูเมนนะครับ สว่างกว่าแน่นอนถึง 20 เท่านะฮะ อัปเกรดโดยการถอดโปรเจคเตอร์เดิมออกนะครับ ใส่โปรเจคเตอร์ใหม่เข้าไปนะฮะ เราจะเห็นสูงต่ำอยู่ในดวงเดียวเลย เปิดฮะ นี่ฮะ ไฟสูงจะ burn แบบนี้เลยนะฮะ ม่าน cut off จะถูกเปิดออกนะครับทำให้ไฟนั้นวิ่งเป็นฟุ้งไปเลยนะครับ ฟุ้งแบบกว้างๆนะแนวกว้างไม่โฟกัสนะครับ แต่พอปิดไฟสูงเหลือแต่ไฟต่ำโฟกัส เส้น cut off จะคมมากเลยนะครับ ใครอยากได้แบบนี้สว่างกว่าเดิมอัปเกรดหลอดไฟหน้าไม่ต้องไปเปลี่ยนรถใหม่ inbox สอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ